สวัสดีค่ะ อาการล่าสุด พ ต ท วศิน รอง ผกก ทางหลวงพยานปากสำคัญล่าสุดโดนสอบปากคำแล้ว อาการล่าสุด พ ต ท วศินได้รับบาดเจ็บคดีกำนันนกนครปฐมล่าสุดรอง ผกก ทางหลวงพยานปากสำคัญโดนสอบปากคำแล้ว อาการล่าสุด พ ต ท วศิน รอง ผกก ทางหลวงพยานปากสำคัญล่าสุดโดนสอบปากคำแล้ว น่าหดหู่ใจเป็นที่สุดกับคดีกำนันนกนครปฐมจากที่รองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผบตรได้ออกมาแถลงถึงกล้องวงจรปิดงานเลี้ยงกำนันนก ซึ่งก็มีหลายช่วงตอนที่ทำประชาชนรับไม่ได้อย่างยิ่งอาทิ ภาพวงจรปิดขัดแย้งกับคำให้การทุกคนทั้งสองฝั่งมีปืนแต่ไม่มีตำรวจคนไหนระงับเหตุ นัดแรกวิ่งหนีกระเจิง มีแต่ลูกน้องกำนันถือปืนคุมพื้นที่เตรียมออกหมายจับเพิ่มแน่นอนพร้อมกันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังได้กล่าวถึงพ ต ท วศินพันปี รอง ผกก สอง บกทลได้รับบาดเจ็บสาหัสในงานเลี้ยงคืนดังกล่าวว่า อาการล่าสุดรองผู้กำกับวศินตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำไปแล้ว แต่ถ้าหากให้การไม่ตรงข้อเท็จจริงก็อาจจะมีความผิดด้วย ยืนยันการเรียกตำรวจที่อยู่ในงานทั้ง สิบเจ็ด นายขณะนี้ถูกคุมตัวสอบปากคำอยู่หลังจากนี้ชุดคลี่คลายคดีจะประชุมสรุปข้อเท็จจริงอีกครั้ง หากพบตำรวจนายใดกระทำความผิดก็จะถูกออกหมายจับ แต่ถ้าอยู่ใน สิบเจ็ด นายก็เรียกมาสอบปากคำก็จะแจ้งข้อหานำตัวส่งศาลได้เลย พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอธิบายส่วนมือยิงยืนยันว่าเป็นนายหน่องที่ถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญไป แต่คนสั่งนายหน่องจะเป็นกำนันนกหรือไม่ต้องรอดูกล้องวงจรปิดอีกสองกล้องที่เหลือ เซิร์ฟเวอร์ที่นำไปกู้มีสองกล้อง อีกหนึ่งกล้องกำลังดำเนินการยอมรับว่าจุดที่มีปัญหาคือสระว่ายน้ำที่มีการกินเลี้ยงกัน ซึ่งเป็นจุดสำคัญแต่ก็ไม่กังวลว่าจะกระทบกับเรื่องคดีเพราะมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนมากอยู่แล้ว จากคำให้การของพยานบุคคลและจากนิติวิทยาศาสตร์ ส่วนมือยิงยืนยันว่าเป็นนายหน่องที่ถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญไป แต่คนสั่งนายหน่องจะเป็นกำนันนกหรือไม่ ต้องรอดูกล้องวงจรปิดอีกสองกล้องที่เหลือ เซิร์ฟเวอร์ที่นำไปกู้มีสองกล้องคือ อีกหนึ่งกล้องกำลังดำเนินการยอมรับ จุดที่มีปัญหาคือสระว่ายน้ำที่มีการกินเลี้ยงกัน ซึ่งเป็นจุดสำคัญ แต่ไม่กังวลจะกระทบกับคดี เพราะมีพยานหลักฐานที่สำคัญชัดเจนมากแล้วจากคำให้การของพยานบุคคลและนิติวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ยังพบว่าในที่เกิดเหตุมีคนร่วมงานมากกว่า ห้าสิบหก คน ซึ่งต้องไล่สอบปากคำทั้งหมดอีกครั้ง ส่วนมีรายงานว่ามีตำรวจ ยศรองสารวัตรปราบปรามในจังหวัดนครปฐมขับรถนำกำนันนกในวันเกิดเหตุ ได้แจ้งข้อกล่าวหาหรือไม่ประเด็นนี้อยู่ระหว่างสอบสวน ส่วนจะมีตรวจค้นเป้าหมายเพิ่มเติมหรือไม่อาจจะมี แต่ยังบอกพิกัดไม่ได้ ขอบคุณที่นิวค่ะ